แต่ถ้าความรู้สึกนะให้ ตัวรู้สึกจังไดวะ ฮู้ว่าผัวไปเซิงกะหรี่ ความรู้สึก ฮะ ผัวไปเซิงกะหรี่ฮะ เป็นจังไดวะทะเลทองลึกแท้ เอาซาลาล่าซะหน่อยเดี๋ยวเฒ่าแก่มา
อืม
กรอบขนาดเนาะ อยากได้
บ่หลาย
ฮะ หมูหวาน
กินบ่หลาย
คำเดียว คือจะแซ่บ มันกรอบนี่แหละเอา มามา บ่เป็นหยังเนาะมันแม่นกลางคืน มา มา <laughs> มันกรอบเนี่ยมา
มันจะเก็บตอนกลางคืน
มาเอารถ <laughs> โอ้เป็นตะกินนะผม ไรเม็ดเนาะ กินแล้วแล้วสิเป็นหยัง โอ้ มื้อนี้เจ็บท้องอยู่แต่ตายเมียบ่ให้กินนะมามาคำนึงดมก็ได้ <laughs> โอ้มันกรอบอะนะไรเม็ด ไรเม็ด อืม
ก็
อืม ไปแล้ว ขอกินน้ำก็บ่ให้กิน สีดาสดๆมันตกลง ยายหนิงกัดกินสดๆ จักเราเฮ็ดหยังเนาะ ลือไหมอันนี้ ก็แค่ๆคอยขี้ข้านงานก็ได้ โอ้คนน่ะ จักสิท่าหยังบ่แต่แซ่บแต่เมียบ่ให้กินเดี๋ยวนี้มันเจ็บท้องนะมันกิน เป็นตากรอบแท้ ไรเม็ดเนาะ คักแต่หน่อยนี่
พิษกระเพาะกว่า
เออพี่กินบ่ได้อีหลีได้พิษกระเพาะป๊อเป็นตาแซ่บแท้น่ะกรอบขนาดเนาะ ฮะตะ คักแท้อีเจิดกิน เอาอยู่นะอยู่นะ
หืม
อืม คัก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  กรอบขนาดเฮาเฮากินบ่ได้ ของของของ แต่ถ้าความรู้สึกนะให้ ตัวรู้สึกจังไดวะ ฮู้ว่าผัวไปเซิงกะหรี่ ความรู้สึก ฮะ ผัวไปเซิงกะหรี่ฮะ เป็นจังไดวะทะเลทองลึกแท้ เอาซาลาล่าซะหน่อยเดี๋ยวเฒ่าแก่มา
อืม